บ๊ายบายยังครับ บ๊ายบายยัง เอาเครื่องบินหาย บ๊ายบาย ถ้าทางสนามก็เขาจะพังแล้วเนี่ย ห้ามเล่นนะ ห้ามเล่นนะ ของโปรเขานะครับ
ไม่
โปรยังไม่เอาไปครับ เดี๋ยวโปรมาใส่อย่าเหยียบน้องคนดีครับ เอามายิ้มหวานใส่กล้องกันเลย โอ้โหท่าอะไร โอ้โห มายิ้มหวานใส่กล้องกันเร็ว ขี้เหร่เด้
<laughs>
เบิร์บเบิร์บเบิร์บไม่เอา เอาท่าเท้าเอวดิลูก เอาท่าเท้าเอวอย่างนี้ดิ เออเออเออ เครื่องบินมาอีกแล้ว เครื่องบินไปไหนนะลูก ไปญี่ปุ่นเหรอ เครื่องบินไปไหนโอ้ย เครื่องบินไปไหนครับ
นู่นครับ
ไปไหนอะเขาบินไปไหนอะครับ ไปประเทศอะไร
เขาบิน ไปดู พระสนาม กับน้า